สวัสดีครับ คนท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเนย เนยบักม่อนหูกาง Channel ความจริง บักม่อนก็ไม่ได้ชื่อผม เป็นแค่ชื่อ เขาเรียกว่าชื่ออะไร ชื่อชื่อ channel เนื่องจากน้องผม ชื่อเอมอน แล้วเขาเป็นเด็กหูกาง ก็เลยได้ตั้ง channel ว่าบักม่อนหูกาง สำหรับวันนี้ ผมจะ คือผมนี่ก็เล่น เล่นเกมเหมือนกันนะครับ กำลังเรียน ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนราชวินิตประถมบางแค ไม่รู้ว่าคลิปไหนหรือคลิปหน้าผมจะมาแนะนำเพื่อน ทั้งหมดที่ผมมีให้ดู ว่า เขามีนิสัยยังไงเป็นยังอะไรยังไงเลขที่เท่าไหร่ แต่ผมเลขที่สี่ ถ้าใคร ถ้าใครไอ้นี่ ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้อะไรผม เดี๋ยวผมจะ ผมจะ เปิด เปิดไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะ บอก ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็คือ B A C A L O N A F C Q แล้วก็ T E H M A G M A G ครับแค่นี้ครับ ใครที่ ฟังไม่ทัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่แล้วบอกอย่างช้าๆครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีอะไรไม่มากครับ ก็จะแค่มา ทำ มาเล่นเกมเล่นเกม The Circle จะยากแค่ไหนไปดูกันครับ เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ ต้องต้องเปิดอีกคลิปหนึ่งครับ เอ่อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบซะด้วย ผมเลยก็ ไม่ค่อย ได้ทำ แต่ที่เมื่อวานผมทำแล้ววันนี้ผมผมได้ทำเพราะ ผมอ่านหนังสือ และนี่ก็เป็นช่วงเช้า ซึ่ง เพิ่งอ่านไปได้แค่หน่อยหนึ่ง ใครที่ชอบคลิปผม หรือถูกใจกดไลค์แฟนเพจของผมกันด้วยนะครับ ของผม ไลน์มีชื่อว่าคอคิวดอดีเจ ใครที่ลืมไอไลน์ผมจะบอกให้อีกทีในคลิปหน้านะครับ ผมจะทำเป็นใบขึ้นมานะครับ ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย